สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้จักผมนะครับ ผม KOOSUPER นะครับ ป้ามก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้จักผมนะครับ ผม KOOSUPER ครับ วันนี้นะครับก็ยังอยู่กันใน EP ของซื้อขายของรีวิวนะครับผมวันนี้มีสินค้าดีสินค้าเด็ดมานำเสนอนะครับ วันนี้นะครับเรายังอยู่กันในโหมดของการซื้อขายสินค้ารีวิวนะครับ มีสินค้าดีสินค้าเด่นมานำเสนออีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับ จะมีเจ้าตัวทีวีเสาทีวีนะครับเสาอากาศทีวีดิจิตอลนะครับ ตัวนี้นะครับที่เป็นรุ่นที่ผมขายดีนะครับ แล้วก็รุ่นที่รีวิวบ่อยนะครับ จะมี USB อันนึงแล้วก็เสาอากาศนะครับ แล้วก็ตัวเสาอากาศนี้เป็นฐานแม่เหล็กนะครับ แล้วก็มีตัวรับสัญญาณ 2 อันนะก็คือ มันจะสามารถตัวกันรบกวนได้ดีขึ้นนะครับ ก็สามารถ ดึงความไกลได้ 25 กิโลเมตรนะครับ ตามสเปคนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาลองพิสูจน์กันนะครับ วันนี้ที่ผมมาทำรีวิวอีกรอบหนึ่งก็คือ มีเพื่อนๆถามกันเข้ามาเยอะครับว่า มันต่อตรงกับทีวีได้เลยไหม ผมก็ตอบไปในคอมเมนต์เยอะเลยนะครับว่าถ้าทีวีท่านใดเป็นดิจิตอลทีวีนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูขยับออกมาได้หนึ่ง นะครับ ถ้าใครเป็นทีวีดิจิตอลนะครับ ก็สามารถที่จะสามารถต่อใช้ได้เลยนะครับ แต่ถ้าใครนะครับ ทีวีไม่เป็นดิจิตอลทีวีนะครับ ไม่ใช่ทีวีรุ่นใหม่ที่รับสัญญาณดิจิตอลได้นะครับ ก็จะต้องใช้กล่องเป็นกล่องดิจิตอลทีวีนะครับ ต่อผ่านกล่องอีกทีนึงนะครับ แต่วันนี้นะครับ ผมทำรีวิว ทีวีใหม่พอดี ทีวีตัวนี้เป็น TCL ตัวใหม่เป็น Google TV นะครับ และด้านหลังมีตาคุดนะครับ ผมถ่ายด้านหลังมาให้ละ เดี๋ยวผมจะให้ดูอีกทีนึงในขึ้นในคลิปให้ดูว่าด้านหลังมีสัญลักษณ์ตาคุดมันเป็นดิจิตอลทีวีรับสัญญาณได้เลยนะครับโอเค
ใกล้ๆดีกว่านะครับ
เบื้องต้นก่อนนะครับ เข้ามาสังเกตนะครับ จุดตรงนี้เห็นไหมครับรูปตาคุดนะครับ ก็คือจุดนี้คือเป็นดิจิตอลทีวีได้นะครับ สามารถรับสัญญาณ ดิจิตอลทีวีได้นั่นเองนะครับ ตัวนี้นะครับเราจะรับสัญญาณดิจิตอลทีวีมีให้ตั้งแขวนนะครับน็อต4ตัว ให้ตั้งแขวนได้นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้เป็น power ครับ power คือสายเสียบสายเพื่อจะไปนำไฟเข้าทีวีนะครับ บางมากๆนะครับ บางมากๆโอเคมาดูฝั่งนี้ดีกว่า ที่เราน่าสนใจเราอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงนี้โอเค ปุ๊บโอเคผมปรับกล้องนิดนึง ตรงนี้น่าสนใจ โอเค ตรงนี้เป็น digital sound นะครับโอเค พอร์ตเสียงนะครับ สัญญาณเสียงนะครับ สีเหลืองสีดำนะครับ เสียบเสาอากาศนะครับ ตัวนี้เสียบเสาอากาศทีวี เพราะเมื่อกี้เรามีตาคุด เสียบและจูนหาช่องได้เลยนะครับ แล้วก็ HDMI 3 ช่องนะครับ สายแลนนะ ตัวนี้น่าจะรับWi-Fi ได้อยู่นะ USB ใส่เมาส์ใส่ อะไรก็หนังก็แล้วแต่นะครับ แล้วเราจะมาสาธิตต่อและหาวิธี หา สัญญาณของทีวีช่องธรรมดาได้เลยนะครับ ตอนนี้เราไม่มีเสาอากาศนอกบ้านเลยนะครับ ตัวนี้เราก็มีแค่โมเด็มอินเทอร์เน็ตอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ Wi-Fi เข้าเครื่องปกติเพิ่งดูแค่ YouTube ดูอะไรพวกนี้นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูวิธีการต่อนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ ผมพามาดูข้างหลังก่อนวิธีต่อสายนะครับ ข้างหลังทีวีของเรานะครับ ก็จะมีหัวแบบนี้นะครับ หัวแบบนี้หัวแบบนี้นะครับ แล้วก็รู USB อยู่ด้านบนนะครับ เราก็เอา USB นะครับ เสียบเข้าไปเพื่อให้มันเลี้ยงไฟนะฮะเดี๋ยวผมเสียบแป๊บนึงนะครับ ปึ๊บ ตอนนี้นะครับผมก็ต่อแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ด้านบนสุดนะครับ เป็นไฟ USB นะครับ แล้วก็ด้านล่างนะครับ ไม่แน่ใจว่าเห็นไหมเดี๋ยวผมซูมเข้าไปให้ดูนะครับแป๊บหนึ่งอึ๊บ โอเค ซูมเข้าไปดูนะฮะ อึ๊บโอเค พอเห็นอยู่นะครับ ข้างล่างนี่ต่อเสาอากาศนะครับ ส่วนด้านบนต่อ USB นะครับ มันอยู่ด้านหลังนะครับ ก็มืดๆนิดนึงนะฮะ โอเค แล้วทีนี้เราก็มาดูที่ ตัวสัญญาณไฟก็เข้าแล้วนะครับ ไฟมันก็จะเข้าแล้วนะครับ มันเข้าปุ๊บ มันก็จะขึ้นสีฟ้านะครับ ทีนี้มาดูที่ ทีวีกันบ้างนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูที่ทีวีนะครับ นี่เป็นทีวี Google TV นะครับ ปึ๊บ โอเค
มีเกมชัด
แล้วเราก็เลือกไปที่ตรง Output นะครับ อันที่2นะครับ อันแรกอันนี้คือทีวีนะครับ ปึ๊บ ไม่มี Channel นะครับ กดทีวีนะครับ กดเพื่อสแกนก่อนนะครับ โปรดเชื่อมต่อเพื่อสแกนนะครับ โอเค แล้วทีนี้ เราก็เริ่มเลยนะครับ สแกนอัตโนมัตินะครับ
ก็คือเกมนี้ยังเล่นแต่
เสาอากาศนะครับ ชนิดช่องดิจิตอลทีวีนะครับผม
ยังเล่นถึงเรื่องเลยอ่ะ
เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับ ว่าใช้งานได้ไหมฮะ ตอนนี้ก็ต่อตรงจากตัวนี้เลยนะครับ ยังไม่ได้เอาไปวางหาตำแหน่งที่สัญญาณดีเลยนะครับ เพราะว่าปกติที่ผมทำคลิปมาคราวที่แล้วนะเป็นกล่องดิจิตอลมันจะมีตัวเลขสัญญาณบอกนะครับ ให้เราเห็นในกล่องว่านี่กี่เปอร์เซ็นต์ 90% หรืออะไรอย่างเงี้ยครับ ว่ามันจะมี เขาเรียกไงความแรงของสัญญาณด้วยครับแต่ตรงนี้ผมไม่มีนะมันไม่ได้มีบอกในหน้าจอทีวีนะครับแต่อันนี้ผมวางไว้ข้างหน้าทีวีเลยตอนนี้อยู่ต่างจังหวัดนะครับอยู่จังหวัดเชียงรายนะครับเน้นย้ำนะครับทำแบบนี้ที่ต่างจังหวัดนะครับว่าใช้งานได้หรือไม่เพื่อนๆอยากรู้ถามกันมาในคอมเมนต์ผมเยอะเลยต่อตรงทีวีได้ไหมต่างจังหวัดใช้ได้ไหมผมมาทำให้ดูแล้วนะครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับตอนนี้สัญญาณที่เขาค้นหาได้นะครับมีทั้งหมด 12 ช่องแล้ว นะครับ อันนี้เป็นทีวีรุ่นใหม่เป็น Google TV นะครับ ตอนนี้ได้ 62 เปอร์นะครับ แล้วก็มีช่องที่ค้นหาเจอ 12 ช่องแล้วนะครับแต่เดี๋ยวอันนี้ผมทำให้เพื่อนๆดูรอบแรกก่อนเดี๋ยวรอบ 2 ผมจะเอาไปวางใกล้ๆหน้าต่างนะครับ มันเป็นแม่เหล็กสามารถที่จะไปวางแปะตรงลูกกรงเหล็กได้นะครับเพื่อจะให้มันรับสัญญาณได้ดีขึ้นนะครับ แต่เบื้องต้นนี่ทำแบบคร่าวๆง่ายๆให้ดูว่ารับได้หรือเปล่าก่อนนะครับแต่ใช้งานจริงเพื่อนๆต้องนำมันไปวางในจุดที่ ใกล้หน้าต่างใกล้ที่โล่งและรับสัญญาณได้ดีที่สุดนั่นเองนะครับโอเคตอนนี้ได้ 100% แล้วนะครับก็จะมีช่องขึ้นมาประมาณนี้ ชัดไหมครับ โอ้ชัดนะครับอันนี้คือทีวีต่อตรงกับเสาวางไว้ข้างๆเลยนะครับเสาสายมันไปได้ไกลถึง5 เมตรนะครับ3 เมตรถึง5 เมตรเนี่ยอันนี้ภาพชัดมาก เราเปลี่ยนช่องนะครับเห็นไหมครับ ผมเปลี่ยนผ่านรีโมทนี้นะ ไม่มีกล่องไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะครับ อันนี้คือเสียงนะครับผมเบาเสียงนิดนึง เปลี่ยนช่องนะครับ อันนี้ไม่มีสัญญาณเดี๋ยวเราต้องไปจูนแล้ววางเสาให้มันดีกว่านี้นะครับผม
เออยังเล่นเกมนี้มาตอนเด็กเลย
เนี่ยครับก็ อันนี้ก็คือใช้งานได้นะครับ Workpoint ดูนะครับ แต่เรื่องตัว ภาพขนาดเนี่ยเดี๋ยวเราต้องไปปรับตั้งค่าให้มันออกมาเป็น Full HD ของทีวีอีกทีหนึ่งครับอันนี้คือต่อตรงกับเสาอากาศแล้วมันขึ้นเลยนะครับภาพชัดประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวลองไปดูหมวดคำว่า 9 HD นะครับช่อง HD ภาพมันจะชัดแค่ไหนนะครับเพราะทีวีนี้มัน 4K นะฮะ แต่สัญญาณมันเหมือนรบกวนนะครับเดี๋ยวผมต้องขยับเสานิดนึง ช่อง 1 HD เป็นไงครับ ชัดไหมครับอันนี้เป็น ช่องวันนะครับสัญญาณ ขาดหายเพราะว่าสัญญาณอาจจะไม่แรงเดี๋ยวผมขอขยับ เสาสัญญาณนิดนึง
มีนาคมโดยครอบครัวจะทำพิธีบำเพ็ญ ดอยวาวก่อนนำอัฐิไปลอยอังคารที่แม่น้ำโขงอำเภอเชียง
เบื้องต้นผมขอสรุปก่อนดีกว่าเดี๋ยวเพื่อนๆไม่เห็นนะครับผมจะยังไม่ขยับเสาไปไหนให้นี่เป็นเสาอยู่หน้าทีวีแต่ถ้าเสาเราใกล้ทีวีประตูหน้าต่างมันจะดีมากนะครับผมจะทำไว้อย่างนี้ให้เพื่อนๆเห็นนะครับตัวนี้คือตัวสินค้าของเราว่ามันใช้งานได้เลยนะครับภาพชัดขนาดนี้นะครับแล้วก็เสียบต่อตรงค้นหาช่องใช้งานได้เลยนะครับตัวนี้นะครับถ้าท่านใดสนใจสินค้านะครับก็ราคาอยู่ที่ 290 บาทเท่านั้นครับ สั่งกันเข้ามาได้เลยนะครับ ใต้ลิงก์วิดีโอนี้หรือ add ไลน์ ID นะครับ ผมจะขึ้นสแกน QR code ให้เพื่อนๆสแกนที่หน้าคลิปวิดีโอเดี๋ยวผมจะลง QR code ไว้เลยนะครับ โอเค วันนี้ผมไปก่อนนะครับ สรุปกันแล้วนะครับ ใช้กับทีวีต่อตรงได้เลย แต่ทีวีต้องเป็น digital tv ที่มีสัญลักษณ์ตาคุดด้านหลัง แล้วก็มีช่องเสาอากาศนะครับ แล้วก็ USB เสียบเพื่อมีไฟเลี้ยงนะครับ ต่อตรงค้นหาใช้งานได้เลยนะครับ จบนะครับ พาดูอีกทีนะครับ เดี๋ยวจะหาว่า มีการตุกติกอะไรหรือเปล่านะครับ นี่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมซูมให้ดูนะฮะ นี่ครับ นี่ผมต่อตรงเลยนะฮะ นะครับ นี่ครับ USB ข้างบน เสาอากาศด้านล่างนะครับ แล้วก็มาที่ตัวพระเอกของเราตรงนี้เลยนะครับ นี่ครับ ก็รวมๆนี่คือสายมีแค่นี้นะครับ ใช้งานได้เลย โอเค ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายครับ
ก็ถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับ ก็สามารถสั่งซื้อที่ผมได้ จะได้ไม่ต้องลองผิดลองถูกผมอาจจะบวกกำไรนิดหน่อยครับ เพื่อเป็นค่าน้ำค่า service นั่นเองนะครับ ผมบอกตรงๆเลยนะครับ แล้วเช่นเดิมครับ ถ้าใครไม่อยากพลาดสาระดีๆแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดไลค์กดแชร์กดแชร์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งเป็นกำลังใจช่องของผมด้วยนะครับ แล้วถ้าใครมีคำถามไม่ว่าจะเป็นซื้อขายของอาหารออนไลน์ หรือจะเป็นขายสินค้า หรือว่าจะสอบถามคืนเงิน Shopee ก็ในแฟนเพจเช่นเดิมครับ เช่นเดิมครับหลังคลิปหรือท้ายคลิปนี้ครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่จะซื้อกาแฟเลี้ยงหรือ donate หรือโอนตังสนับสนุนช่องของผมนะครับ ผมทิ้งลิงก์หรือเลขบัญชีไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับ วันนี้ยังไงก็ไปก่อนแล้วครับบ๊ายบายบ๊ายบายเดี๋ยวไปดูกันว่าจับได้หรือเปล่า